เล่นกับมือเล่นกับปากตอนนี้ครับเขาจะเล่นกับไฟนะครับ ครับเนี่ยครับนี่คืออีกสไตล์หนึ่งของชาวคาวบอยอินเดียน ที่ขาดไม่ได้ครับ ในเรื่องของพิธีนะถ้าเป็นชนเผ่าอินเดียแดงหรืออาปาเช่ การบูชายัญการควงบ้องไฟ ครับเดี๋ยวดูครับนะจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ มาแล้วครับนะ คาวบอยจาก เขาสวนกวางปะทะกับอินเดียแดง เดี๋ยวดูอินเดียแดงนะครับจะเอาปากรับไฟจากคาวบอย เดี๋ยวดูปากจะไหม้ขนาดไหนดิ นี่ซ้อมมานะครับนะท่านนายกครับนะเรากินน้ำมันมานะครับเป็น100 กว่าลิตรแล้วนะครับไม่เป็นไรฮะแต่ว่าคนอื่นห้ามไปกินนะครับ รับรองนะครับท้องรั่ว
นี่ถั่วกินได้ไหม
โอ้น้าถั่วนี่กินขี้กับพอแล้วครับ พูดกันไปโอ้โหนะครับนะ ครับนะนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับนะ ครับก็อีกช็อตหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวเรานะครับนะก็จะได้มานะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะงานลอยกระทงหลังจากการชมนะครับนะโชว์คาวบอยอินเดียนของเขาสวนกวาง ครับตอนนี้ดูของแปลกก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาดูของสวยๆงามๆนะครับนะ เดี๋ยวจะจับถั่วแระขึ้นประกวดด้วย ไม่ง่ายนะครับนะต้องใช้การฝึกฝนนะในการนะครับนะพ่นไฟ พ่นไฟพร้อมการโชว์นะครับนะการแดนซ์ของชนเผ่าอินเดียแดงอาปาเช่ขอเสียงปรบมือครับ เราก็นะครับพบกับของหนักๆไปแล้ว ครับช่วงนี้คงอยู่ในช่วงท้ายรายการของการโชว์นะครับ คาวบอยอินเดียนครับเราเห็นของนะครับหนักๆแน่นๆไปกันแล้วตอนนี้เรามาดูของหวานๆแหววๆสวยๆสรีระของสาวๆจากเขาสวนกวางเป็นยังไงครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ line dance cowgirl จากเขาสวนกวาง มาสไตล์ของ CCR อันนั้นทัวร์แดนซ์ ครับสไตล์แบบนี้เขาเรียก line dance นะโดยนะครับ cowgirl จากเขาสวนกวาง บอกแล้วนะครับนะ บางทีอยู่บนเขาสวนกวาง ท่านอาจจะเห็นสิงโต อาจจะเห็นช้าง ข้างชะนีเปล่าแต่ไม่น่าเชื่อครับ เรามีสุภาพสตรีนะครับนะ แต่งชุด cowgirl นะครับนะคอยต้อนรับพี่น้อง ที่นะจะขึ้นไปเที่ยวชมสวนสัตว์เขาสวนกวางของเรา เอาขาบอยขาบอย ครับนี่เป็นแค่เรียกน้ำย่อยครับนะเราตัดตอนมาโชว์ให้นะครับ เพราะเรามีเรื่องของสตันแมนนะครับนะการต่อสู้นะในวิถีชีวิตคาวบอย ครับสามารถฝึกฝนกันได้ครับนะใครต้องการนะครับนะจะขึ้นไปเรียนรู้วิถีชีวิตคาวบอยนะครับเราชาวสวนสัตว์เขาสวนกวาง ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง อยากจะไปพบกับ cowgirl สวยๆตรงนี้สามารถนะครับนะขอที่อยู่และเบอร์โทรได้ แต่ขอบอกนะครับนะแจกวันละ2เบอร์ครับ หรือเป็นของขวัญนะครับให้กับพี่น้องนะชาวเขื่อนอุบลรัตน์ของเราครับนะ เป็นยังไงเป็นยังไงบอกแล้วนะครับมาสวยงาม